สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุขคนเนาะค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่แหม่มฟาร์มไก่แจ้จันทบุรีเช่นเคยนะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ฟาร์ม ไก่แจ้จันทบุรีนะพี่น้อง วันนี้ เอาข้าวแห้งใส่น้ำให้กินนะพี่น้อง การออกอีออกออกออกอีออกออก ไก่แจ้สวยงามอย่าเฮ็ดกันลูกอย่าเฮ็ดกัน ถ่ายตอนกลางวัน ถ่ายบนความสวยงามของเพิ่นพี่น้อง อย่าเฮ็ดกันอย่าตีกันให้กิน อันนี้พวกข้างนอกเด้อพี่น้อง อันนี้พวกข้างนอกพวกข้างในก็อีกต่างหาก สนใจตัวไหนก็สอบถามได้ค่ะ มีทั้งขาเตี้ยขายาว มีทั้งขาเตี้ยขายาวเนาะพี่น้อง สนใจก็ทักทายก็มาสอบถามได้อย่าตอดน้อง อย่าตอดน้องกินน้ำกันลูกกินน้ำกัน ให้กินอย่าตอดกันเออ พูดนะ การออกอีออกออกออกอีออกออก แย่ ยังเอ็นแออ้าอ้า ยังเอ็นแอเอ็นแอมาหาเขาเขาก็ไล่ตอดเอา ไล่ตีกันดีดี เมื่อได้กินอิ่มแล้วก็ย่างออกเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อได้กินอิ่มแล้วก็ย่างออก ไก่เขาสิคุ้นก้นเนาะพี่น้อง เขาสิคุ้นเขาสิอยู่น้ำก้น พวกนี้จะเป็นขาสั้น ขายาวก็มีขาสั้นก็มีเด้อพี่น้อง ให้ดูใกล้ๆเลย กินอิ่มแล้วก็จะพากันย่างนี่ เอ็นเอเอ็นเอมาหาเขาแล้ว เดี๋ยวเขาก็ตีอีกลูกเดี๋ยวเขาก็ตีอีก กินอยู่แต่เจ้าของอืม แก่อยู่แต่เจ้าของ แก่หน่อยแก่เตี้ยถือเขาตี เพื่อแจะ จี้แจะแจะ ถือพวกนี้ตีมาพี่น้อง เขาตัวใหญ่ก็เขาก็ตี อีหยัง ตายแล้วบ่ ยังมาไก่แม่อะไรแจ้อยากโชว์ปะนั่นติ อยากโชว์ความรอเอ้ยย่างเข้ามาไก่แม่ ย่างเข้ามา ผู้ใดสนใจไก่ผูมีแต่ตัวงามๆเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็แวะเวียนเข้ามาถามได้ แวะเวียนเข้ามาสอบถามได้ ไก่ผูกับสีงามๆพี่น้องแต่ละตัว ไก่ผูก็ขายไก่แม่ก็ขาย สนใจก็สอบถามได้เด้อพี่น้อง ลูกไก่ก็มีค่ะลูกไก่แจ้จันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะไก่แจ้สวยงาม ขาเตี้ยก็มีขายาวก็มีเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจ ตัวใดก็สอบถามได้เบิ่งดากคนสวยๆเด้อพี่น้อง ดากไก่แจ้น่ะสวย สวยซะเหลือเกินเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปให้พวกข้างในเลย ปันกันคนละเครื่องคือเก่าหั่นละ ไปให้ข้างในก่อน โอ้ยมาหันดากใส่กล่องคักแต่เนาะเออ หันดากใส่กล่องคักแต่เนาะหากินเราหากิน เจอเขาตี นั่นนั่นนั่นกันฝนตกแน่ ฝนตกแน่ก็ตีกันพี่น้อง ส่วนทางพี่ก็ ยังเอกเอ็นเอกเอ็นอยู่ เลยก็สิมายืนให้ตาแม่ไทยเจ้าของผู้เดียวนี่ติแจ้ ฮะ แต่ตาแม่ไทยเจ้าของผู้เดียวจังเสีย เอ้ยความสวยงามของหนูอ่ะ อันนี้สิเป็นแจ้ขาสั้นเด้อพี่น้องสำหรับตัวนี้สิเป็นแจ้ขายาว นี่ หุ่นไปห้อยทางหุ่น อืม หุ่น ติ๊ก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  หุ่นแลนน้ำกลนย่ายไม้ล่ะ ติ๊ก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 นั่นเอิ่นแลนเลยพี่น้องขันเอิ่นแลน ติ๊กกะละลีกิ๊กกิ๊ก อืม โอ้แต่ดอกหุ่นแลนมาเหรอทั้งแลนทั้งยัน อย่าไล่กันลูกอย่าไล่กัน ไล่กันเฮ็ดหยัง หุ่น ยืนเทเลอเทเล่อยู่ ตอดกันเฮ็ดหยัง หืม เอาไป เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนไปให้มันกินมื้ออื่น เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ